สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ เทสโก้โลตัสท่าทอง จังหวัดพิษณุโลกกับ โครงการ ตลาดนัดของดีวิถีชุมชนธกสนะครับ วันนี้กลุ่ม เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง 459 บ้านเต่าไหเหนือ ตำบลท่าสักอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์มา ออกบูธสินค้าคุณภาพนะครับ เกษตรอินทรีย์ ปลอดสารเคมีนะครับ มา เยี่ยมชมบูธของทาง โครงการเกษตรอินทรีย์ 459 ได้เนาะ สินค้าราคาถูกคุณภาพดีครับ สินค้าราคาถูกคุณภาพดี ตอนนี้กำลังเตรียมกันอยู่เลย มีหลากหลายมากๆครับ มีผักด้วย มีสลัด มีขนม มีไข่อารมณ์ดี มีน้ำหมักชีวภาพ มีน้ำยาอเนกประสงค์ มีน้ำมะเฟืองนะครับ ตอนนี้น้ำมะเฟืองเนี่ย ใช้แล้วหน้าขาว
ใช้ดีใช้ดี
อันนี้เป็นน้ำยาซักผ้าครับ น้ำยาซักผ้า ตอนนี้ทีมงานกำลังขมักเขม้นทำ เตรียมกันอยู่นะครับ เชิญมาครับที่เทสโก้โลตัสท่าทองจังหวัดพิษณุโลก โครงการเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง 459 ของทาง พี่น้อง บ้านเต่าไหเหนือนะครับตำบลท่าสักอำเภอพิชัย ย้ำครับสินค้าราคาถูกคุณภาพดีหมดแล้วหมดเลยวันนี้นะครับ ที่ห้างเทสโก้โลตัส ท่าทองจังหวัดพิษณุโลกครับ